Battle Japan ตัวละครที่มีต้นแบบจากกัปตันอเมริกา Battle Japan ที่แปลงร่างโดยมาซาโอะเดนแห่งขบวนการ Battle Fever J คือตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกัปตันอเมริกาของมาเวล เนื่องจากตอนนั้นมีการร่วมมือกันของ Marvel Comics และโตเอะหลังจากการสร้างสไปเดอร์แมนเวอร์ชันโตเอะโดย Battle Japan มีพื้นฐานการออกแบบจากกัปตันอเมริกาไม่ว่าจะเป็น ทั้งคู่เป็นบุคคลธรรมดาในกองทัพก่อนได้รับพลังพิเศษจนกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ เป็นหัวหน้าทีม Battle Fever J เช่นเดียวกับกัปตันอเมริกาที่เป็นหัวหน้าทีม Avenger เดิม Battle Japan มีแผนจะใช้ชื่อว่ากัปตันเจแปนแต่เปลี่ยนในภายหลัง แม้กระทั่งส่วนหัวของ Battle Japan ยังมีเค้าโครงมาจากหน้ากากของกัปตันอเมริกาที่มีการโผล่ส่วนตาและปากให้เห็น โดยภายหลังมีการเพิ่มตัวละครอีก 4 ตัวเข้ามาได้แก่ Battle Cossack Battle France Battle Kenya และ Miss America เพื่อให้คล้ายกับเหล่า Avenger ของฝั่ง Marvel โดยนี่คือดีไซน์ต้นฉบับเหล่า Battle Fever J ทั้ง 5 คน โดย Battle Fever J จะถูกนับรวมกับ Marvel Universe อยู่ในโลกคู่ขนานชื่อ Earth 79203 โดยสาเหตุที่ Battle Fever J มีตัว J ห้อยท้ายน่าจะอ้างอิงมาจากกัปตันอเมริกาที่มีตัว A เช่นกัน